สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอำนวยนะคะในชั่วโมงวิชาภาษาไทย นะคะวันนี้เราอ่านบทอาขยานท่องบทอาขยานไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อคาบที่แล้วแต่คาบนี้นะคะเรามาต่อยอดในการคัดลายมือลูกในการคัดลายมือเนี่ยมันก็จะ บ่งบอกถึง การอ่านข้อความที่นักเรียนคัดลายมือนะลูกนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญใครลายมือสวยใครลายมือเป็นระเบียบก็จะทำให้คนนั้นดูดีในการเขียนส่งสารนะคะ วันนี้มาดูสิคะว่าการคัดลายมือนะคะเรามีวิธีการหรือความหมายนะคะนักเรียนต้องรู้ความหมายแล้วก็ประโยชน์แล้วก็หลักก่อนนะคะวันนี้มีเสียงเพลงไปด้วยทำให้เกิดความเร้าใจนะลูกนะคะฟังเสียงเพลงไทยๆของเรานะคะนะเรามาดูเรื่องการคัดลายมือนะคะการคัดลายมือที่เรียนใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่แล้วนะลูกดูต่อนะคะ มาดูนะคะการคัดลายมือของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง นะคะดูค่ะ นะคะการคัดลายมือเห็นไหม อันดับแรก ทุกคนต้องรู้ความสำคัญของลายมือก่อน ความสำคัญของลายมือมีอะไรบ้างนักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะลูก ความสำคัญ ของลายมือ ลายมือเป็นการเขียนถ่ายทอดเรื่องราวต่างจากผู้เขียน สู่ผู้อ่านนะคะ ดูต่อไป ถ้าผู้เขียนมีลายมือสวยงามและอ่านง่าย จะช่วยให้ผู้อ่านรับสาร ได้ถูกต้องแต่ถ้าลายมืออ่านยาก ผู้อ่านจะไม่สามารถรับสารที่ ผู้เขียนต้องการสื่อได้ตรงตามวัตถุประสงค์เป็นอุปสรรค ในการสื่อสาร นักเรียนดูนะคะความหมายความสำคัญของลายมือก่อน ทำไมต้องให้ความสำคัญของลายมือของนักเรียน ความสำคัญของลายมือ ลายมือเป็นการเขียนถ่ายทอด เรื่องราว ต่างๆจากผู้เขียนสู่ผู้อ่าน นะคะถ้าผู้เขียนมีลายมือสวยงามและอ่านง่าย จะช่วยให้ผู้อ่านรับสารได้ถูกต้องแต่ถ้าลายมืออ่านยากผู้อ่านจะไม่สามารถรับสารที่ผู้เขียนต้องการสื่อได้ตรงตามวัตถุประสงค์ แล้วก็เป็นอุปสรรคนะคะต่อการสื่อสารนี่คือความสำคัญของลายมือนะลูกต่อไปดู ประโยชน์ของการคัดลายมือลูกนะคะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะนักเรียนดูตามไปนะคะประโยชน์ของการคัดลายมืออันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้อง ใช้การเขียนในทักษะชีวิตประจำวันของนักเรียนเลยนะคะ ประโยชน์ของการคัดลายมือดูข้อแรกเลยค่ะ ทำให้มีสมาธิลูก ทำให้มีสมาธิคือการคัดลายมือเนี่ยเป็นทักษะที่ต้องใช้สมาธิ เพื่อไม่ให้วอกแวกลูก ไม่ให้วอกแวกนะคะแล้วก็เขียนให้ถูกต้อง ไม่เขียนผิดพลาดนะคะจากข้อความที่เราจะเขียนดูสินี่ครูมีลูกเล่นนะคะตัวอักษรขึ้นมาข้อ2ลูก ทำให้มีระเบียบ อดทนสุขุมรอบคอบ ทำให้มีระเบียบอดทนสุขุมรอบคอบคือมีความพยายามที่จะเขียนทำงานให้เสร็จสำเร็จตามเป้าหมายลูก นี่คือข้อ2นะข้อ3มาแล้วนะคะ ข้อ3ทำให้มีทักษะการเขียน ทำให้มีทักษะการเขียนคือเขียนได้อย่างรวดเร็วและเขียนได้อย่างสวยงามใช่ไหมคะแล้วก็เป็นระเบียบอ่านง่ายนี่คือประโยชน์ข้อที่3นะคะต่อมีอีกนะคะประโยชน์มี3ข้ออันนี้คือหลักๆประโยชน์อันดับแรกเลยทำให้มีสมาธิเห็นไหมคะนี่ทำให้มีระเบียบอดทนสุขุมรอบคอบ ตอนนี้มาดู หลักการคัดลายมือลูก หลักของการคัดลายมือนะคะหลักการคัดลายมือเมื่อกี้เรา รู้แล้วว่าประโยชน์ของการคัดลายมือมี3ข้อนะคะหลักของการคัดลายมือ อันดับแรกเลย หลายคนที่ครูเห็นนักเรียนจับดินสอหรือจับปากกาเนี่ยจับไม่ค่อยถูกต้องลูก คือข้อแรกเลยหลักการคัดลายมือนักเรียนต้องจับดินสอหรือปากกาให้ถูกต้องลูกการจับดินสอหรือปากกาให้ถูกต้องดูนะคะครูมีรูปภาพประกอบด้วยนะคะ มีรูปภาพประกอบด้วยการจับดินสอดูรูปภาพลูกเห็นไหมคะ หัวแม่มือกับนิ้วชี้ และนิ้วกลาง จะต้องทำไมคะ จับหัวดินสอหรือปากกาไว้ บางทีเนี่ยครูเห็นนักเรียนหลายคนจับดินสอจับปากกาไม่ถูกครูก็ต้องบอก อย่าลืมนะคะการจับดินสอหรือปากกาต้องหัวแม่มือหรือนิ้วชี้เนี่ย ประคอง ปากกากับดินสอไว้ลูกนี่คือหลักข้อแรกนะคะ ต่อไป มาแล้วค่ะหลักข้อที่2นักเรียนต้องวางสมุดให้ตรงลูก วางสมุดให้ตรงคือ ไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยครูเห็นที่นักเรียนเขียนตัวก็โยเยไปแล้วก็สมุดก็เอียงบางคนเอียงซ้ายบางคนเอียงไปทางขวานี่แหละคือ ไม่ใช่หลักที่ถูกต้องของการคัดลายมือนะลูกนะคะนี่คือหลักข้อที่2นะคะวางสมุดให้ตรงมีภาพประกอบเหมือนกันนี่คือภาพ ที่ครูเอามาประกอบว่า วางสมุดให้ตรงนะคะนี่คือข้อที่2หลักต่อไปดูหลักข้อที่3ลูก วางท่าในการเขียนให้ถูกต้อง วางท่าในการเขียนให้ถูกต้องก็คือ ให้ นั่งตัวตรง นะคะสายตาต้องห่างจากกระดาษ1ฟุตเลยเห็นไหมคะมีภาพด้วยนี่คือนักเรียนดูนั่งตัวตรงสายตาต้องห่างจากกระดาษ1ฟุตจำไว้เลยค่ะ1ฟุตก็คือเอาไม้บรรทัดขึ้นมาดู และเขียนด้วยมืออะไรคะ มือขวานะคะบางคนถนัดซ้ายแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่ปกติคนทั่วไปคือต้องเขียนด้วยมือขวาลูกนะคะนี่คือหลักการคัดลายมือข้อที่3ต่อไป ข้อ4ลูกเขียนขนาดตัวอักษรให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะการเขียนตัวอักษรให้เป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่ขึ้นต้นตัวใหญ่ต่อไปตัวเล็กอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะว่า ตัวอักษรต้องมีขนาดตัวอักษรได้มาตรฐานเดียวกันหมดเลยไม่ใช่ใหญ่เล็กใหญ่เล็กบรรทัดนี้เล็กบรรทัดต่อไปใหญ่ไม่ใช่ลูกนะคะนี่หลักการคัดลายมือข้อที่4ต่อไปดูข้อ5ลูก นะคะหลักการคัดลายมือข้อที่5ลูก ข้อที่5หัวอักษรต้องไม่บอด และมีขนาดเป็นมาตรฐานเดียวกันเหมือนกันนะคะตัวอักษรไม่บอดคือต้องเขียนหัวก่อน ตัวอักษรที่นักเรียนเขียนที่นักเรียนต้องเริ่มจากหัวของมันก่อนแต่ตัวอักษรพยัญชนะ44ตัวเนี่ยที่ไม่มีหัวคือทอทงกอไก่ ทอทงกอไก่ไม่มีหัวนอกนั้นนักเรียนต้องเขียนเริ่มจากหัวก่อนคือต้องหัวไม่บอดนะคะนี่คือหลักข้อที่5ต่อไปดูหลักข้อที่6ลูก ทางตัวอักษรยาวพองามทางตัวหางโทษทีนะคะหางตัวอักษรยาวพองามยาวพองามคือไม่เล่นหาง ไม่เล่นหางไม่ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันคือไม่เล่นหางบางคนนี่ลากหางยาวตวัดหางยาวบางคนใส่จุดนิดเดียวไม้เอกเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการคัดลายมือต่อไปดูข้อที่7ลูก เว้นช่องไฟสม่ำเสมอ เว้นช่องไฟสม่ำเสมอบางคนเนี่ย เขียนห่างเกินไป บางคนเขียนชิดเกินไปเว้นช่องไฟไม่ได้ ระยะกับพยัญชนะต้องเว้นช่องไฟสม่ำเสมอไม่ใช่คำนี้ตัวนี้ชิดตัวนี้ห่างอีกตัวหนึ่งตามอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะลูกนี่คือหลักการคัดลายมือคือ เว้นช่องไฟสม่ำเสมอห่างหรือชิดกันเกินไปไม่ได้นะคะต่อไป ดูหลักข้อที่8ลูก การวางพยัญชนะ วางสระและวรรณยุกต์ต้องสัมพันธ์กัน คือสระทุกตัวต้องมีตำแหน่งซึ่งสัมพันธ์กับพยัญชนะ เหมือนนักเรียนจะวางไม้เอกไม้โทตรงตัวควบกล้ำรอเรือรอลิง หรือสระอุสระอูนักเรียนต้องวางให้ถูกนะคะบางคนวางสระไว้หาง สระอย่างเงี้ยบางคนไม่วางตรงพยัญชนะเพราะนั้นการวางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ต้องสัมพันธ์กับคำที่นักเรียนต้องเขียนนะคะเพราะนั้นหลักการคัดลายมือนะคะเริ่มตั้งแต่ข้อ1เนี่ยมันมีทั้งหมด8ข้อพอนักเรียนรู้แล้วว่าความสำคัญเสร็จแล้วนักเรียนรู้ ประโยชน์นักเรียนรู้ หลักการคัดลายมือต่อไปลูก นะคะ รู้หลักการคัดลายมือแล้วนักเรียนก็ต้องรู้รูปแบบตัวอักษรลูก รูปแบบตัวอักษรนะคะที่นักเรียนใช้อยู่เนี่ยบางคนใช้ตามความ เข้าใจตัวเองบางคนใช้ ตัวอักษรแบบวัยรุ่นที่นักเรียนเจอในสื่อต่างๆในสื่อในเฟซ ในไลน์ไม่ได้นะลูกรูปแบบมี1ตัวอักษรประเภทหัวเหลี่ยมครูมีตัวอย่างให้ดูด้วย ตัวเหลี่ยมหรือเรียกว่า ตัวอารักษ์รูปแบบตัวอักษรมันมี2แบบลูกที่เราใช้กันทั่วไปทั้งประเทศนะคะแบบแรกเป็นแบบหัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยมคือแบบอารักษ์นะคะเรียกว่าแบบอารักษ์นักเรียนดูเห็นไหมคะ คือตัวอย่างครูมีให้ดูด้วยนะคะตัวอารักษ์หัวเหลี่ยมส่วนใหญ่นักเรียนจะไม่ชอบเขียนเพราะมันเขียนช้าอันนี้คือเขากำหนดมาว่าตัวอักษรเราเลือกใช้ของ หัวเหลี่ยมนะคะอันนี้คือแบบแรกลูกนะคะต่อไป รูปแบบตัวอักษรข้อที่2ก็คือ ตัว R แบบหัวกลมลูกตัวอักษรประเภทหัวกลมนะคะครูก็มีตัวอย่างอันนี้ที่ทุกโรงเรียนหรือที่นักเรียนเขียนอยู่ตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กำหนดนะคะมีทั้งพยัญชนะและสระ เพราะฉะนั้นรูปแบบตัวอักษรเห็นไหมคะรูปแบบตัวอักษรมี2แบบส่วนใหญ่นักเรียนจะเขียนหัวกลมตามกระทรวงศึกษาธิการกำหนดโรงเรียนของเราใช่ไหมลูกแต่ตัวหนังสือที่ครูเห็นหลายคนที่เขียนมาในมัธยมเนี้ย จะเขียนตามสื่อออนไลน์ตามที่เห็นในเฟซในอะไรที่นักเรียนเขียนหรือตามที่นักเรียนตามใจนักเรียนไม่ได้นะลูกจำไว้เลยว่านักเรียนต้องฝึกหัดใน ฝึกหัด เขียนหัวกลม ตัวอักษรต้องเริ่มจากหัวก่อนนะเพราะนั้นการคัดลายมือก็มีความสำคัญต่อในชีวิตประจำวันของนักเรียนพอนักเรียนทราบแล้วนักเรียนต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องตั้งแต่วันนี้นะคะอ่ะวันนี้คุณครูจะต่อยอดจากที่ชั่วโมงที่แล้วที่นักเรียนท่องบทอาขยานในเรื่องนิราศภูเขาทองเป็นบทอาขยานหลักที่กระทรวงกำหนดนะคะวันนี้ครูก็ มี ใบงาน ให้นักเรียนต่อยอดการคัดลายมือฟังนะคะวันนี้ชั่วโมงที่ครูจะให้นักเรียนทำเนี่ยในวันนี้แล้วส่งตอนเปิดเทอม อยู่บ้าน เรียนออนไลน์นักเรียนต้องฝึกคัดลายมือตามหลักการและใช้ตัวอักษรหัวกลม ใบงานการคัดลายมือให้นักเรียนคัดลายมือบทอาขยานนิราศภูเขาทองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและก็เว้นบรรทัดเห็นไหมคะ คุณครูขึ้นให้นักเรียนนักเรียนดูในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมหน้า146ลูกที่คุณครูขึ้นให้วรรคแรกนะคะมาถึงบางธรณีทวีโศกพอนักเรียนคัดตัวครึ่ง นักเรียนก็คัดที่ครูทำรูปแบบให้ จบตอนสุดท้ายวรรคสุดท้ายคำว่าจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ให้นักเรียนคัดลงไปในสมุดของนักเรียน โดยเว้นบรรทัดและใช้หัวกลม ตามกระทรวงศึกษาธิการกำหนด ลองฝึก ใช้หลักเกณฑ์ใช้ สิ่งที่ครูให้นักเรียนดูว่า ความสำคัญของการคัดลายมือ นะคะความสำคัญของการคัดลายมือที่บอกไปแล้วแล้วก็ประโยชน์ของการคัดลายมือมีทั้งหมด3ข้อเนี่ย ทำให้ฝึกสมาธิทำให้มีระเบียบอดทนสุขุมรอบคอบทำให้เกิดมีทักษะการเขียนก็คือเขียนได้อย่างสวยงามและเป็นระเบียบถูกต้องนี่คือประโยชน์แล้วก็หลักการคัดลายมือนักเรียนต้องจับปากกาให้ถูกต้องที่ครูบอกไปมี8ข้อตรงนั้น นะคะก่อนที่จะ จบชั่วโมงนี้ นักเรียนต้องฝึกคัดลายมือนะคะที่เรียนออนไลน์อยู่บ้านและเปิดเรียนนำมาส่งคุณครู ย้ำนะคะคัดบทอาขยานเรื่องนิราศภูเขาทองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและเว้นบรรทัดเริ่มตั้งแต่วรรคแรกเลยลูกที่นักเรียนท่องบทอาขยานกับครูเมื่อคาบที่แล้วและใช้หนังสือหน้า146ในวรรณคดีและวรรณกรรมประกอบลูกมาถึงบางธรณีทวีโศก ที่สำคัญคือ ใช้ตัวอารักษ์นะคะ เขียนให้สวยทำให้เกิดสมาธิและเป็นทักษะที่นักเรียนต้องใช้ในชีวิตประจำวันและทุกคนต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะค่ะวันนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจมีสมาธิในการคัดลายมือนะลูกนะคะคุณครูก็ ขอจบการ เรียนการสอนเรื่องการคัดลายมือให้นักเรียนตระหนักทุกคนนะคะที่นักเรียนจะต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน